ดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปดอยโทโจนะครับ ดอยโทโจอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ เราไปดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นมา ไปดูกันว่ามันจะมีที่กางเต็นท์ไหม เห็นรถขึ้น เห็นรถใหญ่ขึ้นมาสองสามคันละ ค่อยไต่มานะครับ อันนี้ทางทางเข้าดอยโทโจนะครับ นี่เราถึงสามแยกนี้ โทโจเขาต้องขึ้นไปนะครับ ถ้ามันก็ชัดกับตะกุยโจนี่ออกซ้าย ดอยโทโจขึ้นไปป่ะ ถึงแล้วโทโจ โอเคเราหาที่กางเต็นท์กันทุก
Look at the moon, shining so white. It's a silent promise I make every night. A billion stars could fill the sky.
คนเยอะอยู่ เจ้าของเขาว่ามีทะเลหมอกนะ ช่วงนี้มีทะเลหมอกทุกวันเขาว่า พรุ่งนี้มาลุ้นกัน
อันนี้ก็เป็นทริป อี พี หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ดอยโทโจ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่ามันจะมีทะเลหมอกไหม โอเค คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ พรุ่งนี้เจอกัน
ครับ เช้าวันต่อมานะครับ เช้าของวันที่สอง มกราหกเก้า มาดูกันว่ามันจะมีทะเลหมอกไหมครับ เปียกหมดเลยเตียน โอเคไปดูทะเลหมอกกัน อืม อืม ทะเลหมอก เต็มเลยครับทุกคน คุ้มอยู่ เนี่ยกำลังขึ้นมา สบายมากเลยครับ <laughs> ไม่กินครับผม สวยมากเลย
Look at the moon, shining so white. It's a silent promise I make every night. A billion stars could fill the sky, but none compare to the light in your eyes. 'Cause I love you, you love me. It's as simple as the sand, as wild as the sea. My love is ocean deep, my heart is moon so bright. Yeah, I love you, you love me. Everything feels so right. Hear the waves crash, steady and true. That's the rhythm, my darling, of me loving you. Every tide that rolls on in is another new chapter that we begin. 'Cause I love you, you love me. It's as simple as the sand, as wild as the sea. My love is ocean deep, my heart is a moon so bright. Yeah, I love you, you love me. Everything feels so right. Ocean deep, moon so bright, you and me. Ah. Look at the moon, shining so white. It's a silent promise I make.
Every night. A billion stars could fill the sky, but none compare to the light in your eyes. 'Cause I love you, you love me. It's as simple as the sand, as wild as the sea. My love is ocean deep, my heart is moon so bright.
ใกล้เลยครับทุกคน เนี่ยผมเดินลงมา
Everything feels so right.
ตรงนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดทั้งนั้นเลย
Waves crash,
ข้างล่างนี่ไม่ค่อยมีคนเดินลงมาดีกว่า
That's the rhythm, my darling, of me
<coughs> ที่นี่ดอยโทโจ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะครับ
Here's another new
ไม่กล้ารถลงมาทางแบบนี้
'Cause I love you, you love me. It's as simple as the sand, as wild as the sea. My love is
สวยมากเลยครับทุกคน ดอยโทโจ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละร้อยนะครับ แต่ได้วิวแบบนี้ ได้เจอทะเลหมอกแบบนี้คุ้มเลยครับ ไม่ต้องเสีย ไม่ต้อง เต็นท์เลยครับ สุดยอดไปเลยครับทุกคน ทะเลหมอกครับ ดอยโทโจ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะครับ นี่
You and me.
สุดยอด นี่
Look at the moon,
เต็มเลย
shining so white. It's a silent promise I make every night.
โอ้
A billion stars could fill the sky, but none compare to the
ตรงเขาตั้งเลยนะ <laughs> สวยดีครับ
'Cause I love you, you love me.
ทะเลหมอกเต็มเลย
It's as simple as the sand, as wild as the sea. My love is ocean deep, my heart is moon so bright. Yeah, I love you, you love me. Everything feels so
แล้วเก็บเต็นท์กันนะครับ หมอกเริ่มฟุ้งแล้ว มองอะไรไม่เห็นละ เดี๋ยวเก็บเต็นท์ก่อน
That's the rhythm, my darling, of me loving you. Every tide that rolls on in here's another new chapter that We began. 'Cause I love you, you love me. It's as simple as the sand, as wild as the sea. My love is ocean deep, my heart is a moon so bright.
เลยจะกลับแล้วนะครับ มัดแพ็คของเรียบร้อย หมอกฟุ้งกระจายเต็มเลย โอเคเราขับรถแป๊บนึงนะครับ เต็ม หมอกเต็ม เริ่มทยอยลงกันแล้วครับ โอเค ขับรถแป๊บนะครับ
Ocean deep, moon so bright, you and me.
ตอนนี้เราจะไปท่าเรือแม่ตาวอนะครับ ท่าเรือแม่ตาวอ
White. It's a silent promise I make every night. A billion stars could fill the sky, but none compare to the light in your eyes. 'Cause I love you, you love me. It's as simple as the sand.
ท่าเรือแม่ตาวอ จอดรถตรงนี้ได้ไหมพี่
ตรงนี้ได้เลยครับพี่
ครับผม เดินลงไปเที่ยวได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> ทำเรื่องอะไรไหม
ไม่ต้องทำครับ ตรงนี้เป็นที่ผ่อนปรนครับ
อ๋อ
สามารถเข้าไปพูดได้เลย
อ๋อ โอเค
ครับพี่จอดตรงนี้ก็ได้
ได้ครับได้ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแม่ตาวอแล้วนะครับนู่นฝั่งโน้นประเทศพม่าครับ นั่งเรือได้นะครับ ไม่ต้องทำเรื่อง มันเป็นหลานผ่อนปลนนะครับ นั่งเรือที่เขาแนะนำว่านั่งเรือไปเที่ยวอะไรนะ น้ำตกอะไรประมาณนี้ครับ เรือก็เรือบริการนี่นะครับ ลงจากลานกลางเต็นท์มา ห่างห่างจากไอ้ดอยโทโจประมาณสามสิบห้ากิโล วิ่งถนนเส้นหนึ่งศูนย์ห้า อยู่งามอยู่ เห็นเขามากางเต็นท์กันตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กางเต็นท์เลยเขามานั่งเล่นกัน ที่จอดรถก็ฝากจอดรถก็ชั่วโมงละสิบบาท ก็ไม่แพงนะชั่วโมงละสิบบาท โอเคถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วก็ จะไปกันต่อครับว่าจะวิ่งเข้าแม่สอดอยู่
'Cause I love you, you love me. It's as simple as the sand,
ตรงนี้ก็ลานจอดรถรับฝากรถนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์เขาคิดชั่วโมงละสิบบาทนะครับ แต่รถใหญ่นี่ผมไม่รู้นะฮะ ไปกันต่อครับ ยาวเข้าแม่สอดเลยรอบนี้
Hear the waves crash, steady and true. That's the rhythm, my darling, of me loving you. Every tide that rolls on in is another new chapter that we begin.
ตอนนี้เราอยู่อำเภอแม่สอดแล้วนะครับ ตลาดริมเมยอีกหกกิโลครับ
It's as simple as the sand, as wild as the sea. My love is ocean deep, my heart is a moon so bright. Yeah, I love you, you love me. Everything feels so right. Ocean deep, moon so bright, you and me. Ah. Look at the moon, shining so white. It's a silent promise I make every night. A billion stars.
ตอนนี้ก็ถึงตลาดริมเมยแล้ว เล่นๆก่อน ไม่รู้ซื้ออะไร จะมาเดินตลาดริมเมยตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่าของพม่าที่เขาขาย กาแฟ บุหรี่
How many? How many carton?
บุหรี่ โอ้ไม่แต่บุหรี่เลยทุกคน มีแต่เหล้ากับบุหรี่ทุกคน แล้วจะกลับกันแล้วนะครับ อยู่ตลาดริมเอย ฝั่งพม่า โอเคแล้วกลับแล้วครับ ไปเจอกัน อี พี สองนะครับ บ๊ายบายไปเจอกัน